นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกของช่องของเรานะครับ ลุงอั๋นจากโบเบ้มาชิม ชื่อว่าร้านราติโอ
เพื่อความแตกต่างนะอ่านราติโอแล้วไปดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างข้างใน
ฮะ เขาได้กาแฟสองรสชาติมาใหม่เป็นกาแฟที่ได้ระดับแชมเปี้ยนของปี
แชมเปี้ยน
สองพันยี่สิบ
ประเทศไทยใช่
นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
วันนี้จะมาชิมนี่ไงสองตัวนี้ไงที่ว่าไว้
Tobo
จะมีโรสวอลเล่แล้วก็ idido นะคะเพิ่งได้แชมป์คั่วปี สองพันยี่สิบ
ขอดมขอดมหน่อยนะเปิดดมกันไหมลองดูนะ อุ้ยหอมอะ
ยัง
<laughs> เฮ้ยหอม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 ได้ได้ได้
เกรฟโยเกิร์ตชัดเจนเลยครับ ต้องลองต้องลอง จะใช้กาแฟประมาณสิบห้ากรัมนะครับบด
บดออกมาเหรอครับ
เออบด
หยาบครับผมประมาณเบอร์เก้าครับผมหยาบค่อนข้างหยาบเป็นแบบเม็ดเกลือครับ
ประมาณ อืมก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่อย่างตัวนี้ผมใช้ เก้าสิบสอง องศาครับผมใช้ ratio หนึ่งต่อสิบห้า จบที่ สองร้อยยี่สิบห้ากรัม ช่วงแรกนะครับเราก็จะเป็นช่วงที่เราเรียกว่า pre infusion นะครับ ก็คือเป็นการ bloom กาแฟนะครับ
แล้วเวลาดริปไม่ไม่จับเวลาใช่ไหมครับ
จับครับผม
นี่คือดูเวลาอยู่ปะ
ดูอยู่ด้วยครับ
อ๋อ
โอเค enjoy ครับผม
อ๋อ อ้าวพี่เอมาแล้วเวลาวิธีการกินที่ถูกต้องนะครับกินเนี่ยต้องสูดเข้าไปพร้อมกับอากาศ อืม แล้วมันจะได้กลิ่นชัด กลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะชัดมากซูดเข้าไปคำแรกนี่คือแบบ มันหวานเลย อร่อย
หมดแก้วจัดไป
อร่อยดี มันแปลกๆดีไม่เคยกินใครผ่านมาแถวนี้นะครับลาดพร้าวซอยสิบเก้านะครับห้ามพลาดเลยราติโอ อร่อยทุกทุกอันเลยทุกเมนูอร่อย แวะมา